สวัสดีครับรายการทุกทิศทั่วไทยมาแล้วครับพบกับผมสิรินัยมีชัยรายการที่จะนำคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวที่หลากหลายรอบเมืองไทยและไม่ไกลจากตัวคุณนะครับพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาทางช่องไทย พี บี เอส ครับและคุณผู้ชมก็ยังติดตามรายการทางสื่อออนไลน์พร้อมกันได้ที่แฟนเพจ Facebook ของทุกทิศทั่วไทยครับช่วงนี้มีที่เที่ยวสวยๆมาแนะนำกันทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่าใกล้จะปลายปีแล้วจะเป็นช่วงไฮซีซั่นของการท่องเที่ยวทางธรรมชาติแทบทุกที่ครับรวมถึงมีข่าวนักเรียนเก่งๆกับการใช้เทคโนโลยีคู่กับงานบุญไปชมตัวอย่างกันเลยครับ ชมทะเลหมอกและนาข้าวขั้นบันไดที่บ้านน้ำจวงจังหวัดพิษณุโลกอากาศเย็นสบายทั้งปีท่องเที่ยวให้ได้นะครับ นักเรียนที่ลำพูนติด จี พี เอส ที่ฝาบาทพระให้ญาติโยมทราบตำแหน่งพระขณะออกบิณฑบาตลดเวลารอ จุฑามาศผูกโพพาชมสถาปัตยกรรมสุดแปลกตาที่วัดศิมาลัยทรงธรรมจังหวัดนครราชสีมาตั้งอยู่บนเขามีให้ชมถึง สิบหก ชั้น หากนึกถึงนาข้าวขั้นบันไดที่สวยเหมาะกับการท่องเที่ยวชมธรรมชาตินะครับบ้านน้ำจวงจังหวัดพิษณุโลกก็คืออีกแห่งที่น่าไปเที่ยวในช่วงนี้เพราะว่านาข้าวกำลังเขียวขจีบรรยากาศดีสุดๆไปเลยครับ เป็นช่วงเวลาที่นาข้าวขั้นบันไดในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่มากกว่า สองพัน ไร่ของชาวไทยภูเขาเผ่าม้งกำลังออกรวงรอวันเก็บเกี่ยวบรรยากาศจึงเขียวขจีไปทั่วเนินเขาโดยเฉพาะที่บริเวณเนินสองเต้านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมสามารถชมทิวทัศน์ได้แบบพาโนรามา สามร้อยหกสิบ องศาที่บ้านน้ำจวงตำบลบ่อภาคอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลก ยังมีทะเลหมอกที่สอดแทรกขึ้นระหว่างเนินเขาครับที่ทุกคนสามารถมองเห็นได้จากจุดชมทิวทัศน์ศูนย์เรียนรู้ภูทับสี่โครงการรักน้ำเพื่อพระแม่ของแผ่นดินซึ่งเครือข่ายกลุ่มขับเคลื่อนน้ำจวงร่วมกับสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือพิษณุโลกสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและชุมชนในพื้นที่บ้านน้ำจวงได้ร่วมกับวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดพิษณุโลกให้ความรู้แก่ชุมชนได้เตรียมความพร้อมการท่องเที่ยววิถีใหม่สัมผัสธรรมชาติในแบบกินดีเที่ยวดีสุขภาพดีชีวีมีสุขครับ
ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวทยอยมาเรื่อยๆ แล้วอย่างที่เห็นดอกไม้สวยงาม มีบ้านพักที่สวยงาม ทุกคนก็ได้พัฒนานะครับ แล้วโดยเฉพาะ อากาศช่วงนี้ก็ถือว่ากำลังดี ขนาดช่วงนี้บ่ายโมงกว่าที่ยืนอยู่กลางแดดนี่ก็ยังไม่รู้สึกว่าร้อนอะไรเท่าไหร่นะครับ แล้วอยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่บ้านน้ำจวง เพราะว่า นาขั้นบันไดช่วงนี้กำลังสวยมากนะครับ
นอกจากทิวทัศน์ธรรมชาติแล้วยังมีการแสดงของวิถีชุมชนให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมชมนะครับกับบรรดาน้องๆหน้าตาน่ารักที่ตั้งใจฝึกซ้อมไปต้อนรับนักท่องเที่ยวซึ่งขณะนี้ชุมชนมีความพร้อมเพราะว่าพัฒนาปรับปรุงโฮมสเตย์รวมถึงถนนหนทางให้สามารถเดินทางเข้ามาในหมู่บ้านขึ้นภูเขาสูงได้สะดวกครับชาวบ้านจัดเตรียมที่พักเป็นบ้านพักแล้วก็จุดพักกางเต็นท์ให้กับนักท่องเที่ยวเลือกตามความชอบด้วย อากาศบนเขาของบ้านน้ำจวงจะเย็นสบายตลอดทั้งปีครับแล้วก็หนาวเย็นจัดในช่วงปลายปีนี้นะครับใครกำลังหาที่ท่องเที่ยวเตรียมศึกษาข้อมูลกันได้เลยครับ ที่ท่องเที่ยวอีกแห่งวันนี้ผมเลือกมาให้คุณผู้ชมดูแล้วอยากออกไปเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจกันให้ได้ครับเป็นการเที่ยวแบบชมวิถีชีวิตพื้นบ้านก็คือการทำน้ำตาลมะพร้าวที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีครับ สวนมะพร้าวน้ำหอมที่ปลูกกันอย่างแพร่หลายสุดลูกหูลูกตาที่บ้านลัดล่างหมู่ห้าตำบลบางครกอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติชั้นเลิศนะครับเพราะว่าชุมชนมีพื้นที่ติดกับแม่น้ำเพชรจึงเต็มไปด้วยทรัพยากรดำรงชีพอย่างการทำน้ำตาลมะพร้าวของขึ้นชื่อชาวบ้านบางครกเพราะมีความหวานหอมอร่อยต้องนำกระบอกขึ้นไปรองน้ำตาลมะพร้าวกันสดๆนะครับจากยอดมะพร้าวแล้วก็มาเคี่ยวจนกลายเป็นน้ำตาลมะพร้าว ลูกมะพร้าวก็ยังเพิ่มมูลค่านำไปทำเป็นไอติมมะพร้าวนะครับพร้อมเสิร์ฟทั้งลูกพ่วงด้วยชมการทำขนมจากปิ้งบนเตาไฟหอมหวานมันนะครับ ส่วนใครที่ชอบลงเรืออยากชมวิถีริมแม่น้ำเพชรนะครับก็มีกุ้งก้ามกรามหรือว่ากุ้งแม่น้ำที่ชาวบ้านจะนำเรือออกไปนั่งตกกุ้งกันนะครับเพื่อนำมาเป็นอาหารแล้วก็ขายสร้างรายได้หากกุ้งตัวใดมีไข่แก่ก็จะนำไปปล่อยในกระชังธนาคารกุ้งก้ามกรามที่ชาวบ้านทำเอาไว้เพื่อขยายพันธุ์ต่อไปครับ ที่นี่จึงอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแหล่งอาหารนานาชนิด
มีอาหารการรับประทานบริโภคต่างๆ ที่สมบูรณ์มากที่สุดในเขต อำเภอบ้านแหลม ในเขตหมู่ห้าบ้านละล่าง มีตลาดชุมชน ที่คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามา ปิดทององค์หลวงพ่อทองวัดเขาตะเขามีตลาดมีอาหารการกินหลากหลากหลาย ที่จะเชิญชวนให้ พี่น้อง ในเขตประเทศในเขตพื้นที่มาเที่ยวชมดูได้
นอกจากนี้ครับที่บ้านลัดล่างถ้ามาแล้วต้องไม่ลืมเข้ากราบบูชาขอพรหลวงพ่อทองที่วัดเขาตะเครานะครับอยู่ที่เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองเพชรบุรีแล้วก็ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับจะมีตลาดริมน้ำชุมชนคนเขาตะเคราชาวบ้านจะนำอาหารพื้นบ้านอย่างพืชผักผลไม้มาวางขายกันนะครับให้เลือกอุดหนุนในราคาที่ถูกด้วยครับ เห็นน้ำตาลเมืองเพชรแล้วก็นึกถึงข้าวเกรียบปากหม้อสูตรของชาวบ้านลัดล่างครับที่จะใส่น้ำตาลมะพร้าวผสมไปกับเนื้อหมูแล้วก็เครื่องเทศด้วยหุ้มด้วยแป้งก่อนจะนำไปทำข้าวเกรียบปากหม้อได้รสชาติที่กลมกล่อมเลยครับ จากที่เที่ยวธรรมชาตินะครับไปเที่ยวกันแบบศิลปะแนวศาสนากันบ้างครับที่วัดศิมาลัยทรงธรรมอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเป็นวัดที่ตั้งอยู่บนภูเขาแล้วก็มีจุดเด่นมีงานศิลปะทั้งภาพวาดรูปปั้นนะครับแล้วก็ยังนำเหรียญแล้วก็พระเครื่องเนี่ยมาเป็นองค์ประกอบติดไว้ในอุโมงค์เจดีย์ด้วยติดตามกับคุณจุฑามาศผูกโพครับ
คุณผู้ชมคะวัดสิมาลัยทรงธรรมนะคะมีงานศิลปะหลากหลายชนิดด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นภาพวาดฝาผนังนะคะรวมถึงงานปูนปั้นด้วยค่ะซึ่งตรงนี้นะคะก็เป็นการจัดแสดงพุทธประวัติค่ะและยังมีประติมากรรมร่วมสมัยด้วยนะคะเพื่อให้เยาวชนรุ่นใหม่ค่ะแล้วก็ผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้ค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังได้ชมวิวทิวทัศน์สามร้อยหกสิบองศาด้วยค่ะ ดูแปลกตากว่าสถาปัตยกรรมตามวัดที่เคยพบเห็นทั่วไปเพราะใช้ความคิดจินตนาการถ่ายทอดออกมาเป็นพุทธศิลป์สะท้อนสังคมแฝงความหมายทั่วทุกตารางนิ้วภายในวัดสิมาลัยทรงธรรมตำบลหมูศรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเดิมเป็นสำนักสงฆ์มีศาลาหนึ่งหลังและถ้ำมีพระสงฆ์มาจำศีลปฏิบัติธรรมเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เริ่มมีประชาชนที่ศรัทธาเข้ามาร่วมสร้างสิ่งปลูกสร้างและประดับพื้นที่ภายในวัดจนปัจจุบันเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางค่ะ
ก็จะมีเหมืองหิน เหมืองหินที่เขาเอาหินมาทั่วโลกก็มี หินในประเทศไทยก็มี ในลักษณะหินต่างๆจะมาจากทุกประเทศ อิตาลีขาวๆเนี่ยที่เขาไว้ หินหยก หินแคนาดาแอฟริกา หินทั่วโลกนะ เราไปมีเหมืองที่นี่เขาก็บริจาคมาแล้วก็มาประดิษฐ์ประดอยตกแต่งมาแปะมาปะตามภาษาเรา ก็จะเป็นเรื่องเล่าของผู้ที่เขาเข้าใจมีความเชื่อที่มันใกล้เคียงกับศาสนา หรือมีการเปรียบเทียบ เปรียบเทียบว่าทุกศาสนาก็สอนทุกคนเป็นคนดี แล้วก็เราไม่ควรที่จะกีดกั้นว่าเป็นธรรมยุทธมหานิกาย มหายาน มันจะเป็นงานของศรีลังกางานที่เราไปในประเทศต่างๆ เราก็จะนำงานทิเบต งานจีน งานอินเดีย งาน กัมพูชางานอะไรเนี่ยมาผสมผสาน เป็นพุทธศิลป์พุทธศิลป์ อะไรที่มันเกี่ยวกับพุทธะเป็นศิลปะได้แล้วก็จะนำมาโยง นำมาโยงเข้าเรื่องของศิมาลัย
เขาพระสุเมรุจำลองเป็นศูนย์กลางภายในวัดศิมาลัยทรงธรรม ทางขึ้นแบ่งเป็น สิบหก ชั้น ซึ่งหมายถึงเรื่องการแบ่งภพภูมิ อย่างเช่นชั้นที่ สิบห้า ส่วนจัดแสดงอาคารเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ เก้า ส่วนชั้นที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ เรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ในอดีตและปัจจุบัน รวมถึงเรื่องราวการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่แฝงแง่คิดและคำสอนเตือนใจค่ะ
มารวมตัวกันเพราะว่าประเทศมันถูกปิดไงทุกคนก็กลับกลับคืนประเทศตัวเอง มันถูก reset กลับมา พ่อแม่อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าลูกเต้าอยู่ต่างประเทศกลับมาหมด จะเป็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องเขาจะเขียนว่าอะไร ที่เปลี่ยนไปคือเวลา ที่เปลี่ยนไปคือเวลา
สำหรับบริเวณนี้เป็นอุโมงค์เจดีย์ซึ่งนำพระเครื่องที่เคยเก็บไว้ในกรุออกมาประดับแทน เป็นการเผยแพร่ความงดงามของพระเครื่องอีกรูปแบบค่ะ และชั้นที่ สิบถึงสิบเอ็ด เป็นชั้นพระขาว เป็นงานศิลปะพุทธศิลป์ที่รวบรวมทุกสมัย ตั้งแต่สมัยขอม สุโขทัย อยุธยา มาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ รวมถึงสถานการณ์ปัจจุบันและอนาคตที่แฝงไปด้วยธรรมะร่วมสมัย ถูกนำมารังสรรค์ขึ้นเป็นงานศิลปะด้วยการนำเหรียญกระสาบ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญสลึง ยี่สิบห้า สตางค์ ห้าสิบ สตางค์ เหรียญบาท เหรียญห้าบาท และเหรียญสิบบาท ทุกรุ่น ทุกปีพศ ประดับบนรูปพระพุทธเจ้า รูปเทวดา นางฟ้า พระพรหม พระอินทร์ รูปฤาษี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตำนาน และสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ในวรรณคดี ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาได้อย่างน่าสนใจ และแปลกตา กลายเป็นงานพุทธศิลป์ที่ไม่ธรรมดาค่ะ ศิลปะเหรียญกระสาบถือว่าเป็นการประดับเหรียญรัชกาลที่ เก้า เพื่อให้กลุ่มคนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้ เพราะในอนาคตอาจจะหาดูได้ยากแล้วล่ะค่ะ
เหรียญต่างๆก็เราคิดว่าเราอยู่ในรัชกาลที่เก้าเราเข้าใจอย่างนั้น และเหรียญที่เขาไม่ได้ใช้กัน เขาไม่ได้ใช้กันแล้วก็มารวบรวม แล้วขอบิณฑบาตบ้างตามโรงเรียน วัดวาสถานที่ศึกษาที่เขาไม่เอาอะแล้วก็มาประดิษฐ์ประดอยเป็นงานพุทธศิลป์ เพราะเข้าใจว่า ความปรารถนาของพระโพธิสัตว์เหมือนในหลวงเนี่ยทรงเป็นพ่อแผ่นดินใช่ไหม ท่านคงจะเป็นสมุติเทพที่เขาเรียกกันนะเทวดาเดินดิน แล้วก็จึงเอารูปของท่านเนี่ยซึ่งมีเกียรติมีค่าเนี่ยยกขึ้นมา ยกขึ้นมาให้เป็น ให้เป็นสมุติเทพเป็นเทพเป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นโพธิสัตว์ เป็นปัจเจกพุทธเจ้าเป็นพุทธเจ้าคือความเข้าใจของคนที่มันหลากหลาย แล้วก็จะนำสิ่งที่คิดว่าเขาอาจจะมองข้าม มาเป็นศิลปะ
รูปปั้นพระพุทธรูป มักกะลีผล เป็นผลงานของลุงโกศลคงเลี้ยง ซึ่งสร้างงานศิลปะมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปี ใช้เวลาสร้างสรรค์ไม่เกิน สอง สัปดาห์ต่อหนึ่งรูปปั้น เหลือเพียงคนเดียวของวัดศิมาลัยทรงธรรม ที่ยังสารงานต่อ แม้จะพยายามถ่ายทอดให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ในงานชิ้นนี้ก็ตาม แต่การใช้ความอดทนและการใช้จินตนาการค่อนข้างสูง จึงทำให้มีผู้สืบทอดน้อยลงค่ะ
มันอยู่ที่ใจเรานะฮะ ถ้าเรารัก ชอบ แล้วก็ทำเรื่องยากให้มันดูเป็นง่ายได้ฮะ แต่ถ้าเราไปฝืนอย่างเงี้ย นะอยากจะทำเพราะเห็นเขาทำอย่างเงี้ย มันก็จะพอเราไปไม่มีประสบการณ์หรือไม่มีใจอย่างเงี้ยนะ มันก็จะดูเป็นเรื่องยากครับ <laughs> มันไม่เหมือนกันครับ ตามประวัติศาสตร์ของศิลปะแล้วก็เริ่มมาจากดินนี่แหละครับ ดินของเราเนี่ย คนโบราณแล้วก็จะเห็นในยุคเก่าๆก็ปั้นหม้อปั้นไห เอาไปใช้ประโยชน์ใช้สอยก่อน ต่อมาก็เป็นเครื่องประดับเป็นลูกปัด นะครับ ที่เราใช้อยู่เนี่ย น่ะเป็นยุคหินยุคอะไรยุคโบราณจริงๆนะฮะ หม้อไหพวกเนี้ยมาใช้ก็คือดิน ต่อมาเมื่อเริ่มเกี่ยวกับคนเราต้องมีที่พึ่งทางใจคือศาสนา ก็เอาดินมาปั้นเป็นรูปเคารพบูชาอย่างเงี้ย ที่เราเห็นกันทั่วไปนะครับ เริ่มมาจากดิน แต่ตอนนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป วัตถุดิบในการปั้นเนี่ยก็มีหลากหลายขึ้นนะครับ กลายเป็นปูนปั้นสำเร็จนะครับ ก็สะดวก เราไม่ต้องไปขุดดินเหนียวขุดอะไรนะฮะ สามารถสั่งซื้อได้
เดินลงมาอีกชั้นจะพาไปชมถ้ำที่รวบรวมพระพุทธรูปและเศียรพระจำนวนมาก เป็นสถานที่จำศีลปฏิบัติธรรมค่ะ นอกจากงานพุทธศิลป์ที่สร้างความตื่นตาตื่นใจแล้ว ภายในวัดยังเป็นแหล่งปฏิบัติธรรม โดยจะมีแม่ชีและประชาชนทั่วไปเดินทางมาอย่างต่อเนื่อง โดยจะกำหนดเวลา ห้า วัน เจ็ด วัน หรือ สิบ วันแตกต่างกันไปค่ะ
บางคนก็มาบริโภคความสงบ มาสวดมนต์บางคนก็มาหลบภัย ไปด้านหลังจะเห็นพระเห็นแม่ชีที่เขาไม่มีสำนักเนี่ยก็มาพักปฏิบัติธรรม บางคนก็หลบภัยไม่มีงานทำบ้างอะไรบ้าง แล้วแต่ แล้วแต่บางคนก็มาหาที่สงบภาวนา บางคนก็มาฝึกฝนฝีมือตัวเองในการทำงานศิลปะ
กำแพงวัดศิมาลัยทรงธรรมนอกจากประดับด้วยพระพุทธรูปและพระสงฆ์เป็นงานปูนปั้นประดับฝาผนัง บางส่วนยังนำพระเครื่องมาฝังอยู่ในงานปูนปั้นด้วย ก่อนกลับดิฉันและทีมงานก็แวะมากราบไหว้หลวงพ่อคูณเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ
ปัจจุบันผู้ที่วาดภาพฝาผนังวัดศิมาลัยทรงธรรมเหลือเพียงหนึ่งคนเท่านั้นนะครับเนื่องจากว่าการวาดภาพต้องใช้เวลาแล้วก็จินตนาการค่อนข้างสูงด้วยส่วนภายในวัดนะครับกำลังสร้างเจดีย์ที่ประดับด้วยพระเครื่องต่อด้วยครับ ชีวิตยามเช้าหลายคนที่ตั้งใจตื่นมารอใส่บาตรกันนะครับแต่ว่าบางทีก็ต้องรีบไปทำงานใจก็เริ่มกังวลนะครับว่าเมื่อไหร่พระจะมาถึงปัญหานี้มีนักเรียนที่ลำพูนนะครับคิดแก้ไขด้วยการติด จี พี เอส ไว้ที่ฝาบาตรพระนะครับให้บรรดาญาติโยมทราบตำแหน่งพระขณะออกบิณฑบาตลดเวลารอครับ ฝาบาตรอัจฉริยะนี้ครับรูปร่างหน้าตาเหมือนบาตรพระทั่วไปเลยครับเพียงแต่ว่าข้างในฝาบาตรจะติดตั้ง จี พี เอส เป็นฝาบาตรอัจฉริยะตักบาตรเติมบุญที่สามารถบอกตำแหน่งของพระสงฆ์ทำให้บรรดาญาติโยมที่มารอใส่บาตรคำนวณเวลารอได้สะดวกนะครับผลงานสร้างสรรค์ของนักเรียนโรงเรียนส่วนบุญโยปถัมภ์อำเภอเมืองลำพูนก็คือนายบารมีปัญญาเฟือนนักเรียนชั้นม หก นะครับพร้อมด้วยนางสาวสุชานุชรินคำและนางสาวกนิษนันทองสกุล น้องบารมีบอกว่าคิดวิธีที่จะส่งเสริมให้มีการทำบุญนะครับโดยให้มีความสะดวกแล้วก็ยังคงวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมเอาไว้ด้วยการติด จี พี เอส ผ่านแอปมือถือครับขณะที่ออกบิณฑบาตก็กดเปิดเครื่องที่ติดตั้งไว้ที่ฝาบาตรให้คนทำบุญได้ทราบว่าพระเนี่ยมาถึงจุดไหนแล้วสะดวกต่อผู้ที่มีเวลาจำกัดจะช่วยให้คนทำบุญมากขึ้นนะครับ โดยทดลองให้พระนำไปใช้งานจริงมาแล้วครับแล้วก็นำข้อเสนอแนะปรับปรุงผลงานต้นแบบให้สะดวกต่อการใช้งานจริง
จากเมื่อก่อนนะครับ เราได้มีการบอกว่าเขาบอกว่ามีน้ำหนักมากเกินไป และถ้าเราจะเป็นล้างอ่ะอุปกรณ์เราจะกันน้ำไหม อาจารย์ก็ได้แนะนำมาว่าให้ทำระบบกันน้ำแต่ผมคิดว่ามันมีต้นทุนที่สูงครับ ผมเลยทำเป็นสามารถถอดมาล้างได้ครับ ก็คือล้างเฉพาะส่วนนี้ ไม่จำเป็นต้องว่าต้องมาเอาชิ้นเนี่ยครับเรามาล้าง ไม่จำเป็นจะล้างเฉพาะชิ้นนี้ แล้วก็ลดความเสี่ยงที่อุปกรณ์ของเราจะสัมผัสน้ำครับ
ผลงานชิ้นนี้ครับยังสามารถคว้ารางวัลระดับประเทศมาหมาดๆนะครับก็คือการประกวดนวัตกรรมภายใต้โครงการประกวดทักษะการพัฒนาต้นแบบทางวิศวกรรมสาขาพลิกฟื้นคืนวิถีชุมชนจากสวทชครับโดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาก็คืออาจารย์ประกรณ์กสินฤกษ์ภาควิชาคอมพิวเตอร์เป็นคนช่วยเด็กๆแนะนำทุกอย่างครับ บรรดาน้องๆในทีมเนี่ยบอกว่าตั้งใจกันมากครับว่าจะทำผลงานชิ้นนี้ให้ใช้งานได้แพร่หลายเพราะว่าอยากจะให้วัฒนธรรมนั้นอยู่คู่กับเทคโนโลยีได้จริงครับ วิถีชาวบ้านกับการลงแรงแข่งขันทำอาชีพไม่เกี่ยงงานเพราะว่ามีชาวบ้านไปรวมกลุ่มรับจ้างเก็บยอดมันเทศแล้วก็ปลูกขยายพันธุ์มันเทศให้กับนายทุนที่มาขอปลูกในพื้นที่ว่างกลางสวนยางพาราของชาวตรังนะครับมีรายได้วันละพันบาทเลยครับ ต้องรีบเร่งเก็บยอดมันเทศในสวนยางพาราเนื้อที่กว่า ห้าสิบ ไร่ไปปลูกในพื้นที่อื่นนะครับเพราะว่าการปลูกมันเทศจะปลูกเฉพาะหน้าฝนเท่านั้นโดยจะมีคนมาขนลำเลียงมาส่งขึ้นรถกระบะครับเรียกอาชีพนี้ว่ารับจ้างเก็บยอดและปลูกพันธุ์มันเทศอยู่ที่ริมถนนสายเลี่ยงเมืองตรังสี่แยกอันดามันช่วงตำบลปากคมอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังครับ นายสุชาติชูนุ่นอายุ สามสิบเจ็ด ปีชาวอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งก็รวมกลุ่มกับชาวบ้านมารับจ้างที่ตรังนะครับบอกว่าพื้นที่สวนยางตอนนี้ครับมีนายทุนเนี่ยมาขอใช้ปลูกมันเทศหลายสายพันธุ์ซึ่งเจ้าของแปลงยางพาราก็ยินดีให้ปลูกด้วยความเต็มใจครับไม่คิดเงินค่าเช่าด้วยเพราะว่าเป็นการช่วยปรับพื้นที่ทั้งยังเป็นพืชคลุมดินนะครับเป็นปุ๋ยตามธรรมชาติให้แก่ดินได้ด้วยโดยหลังปลูกประมาณสักเดือนครึ่งนะครับนายทุนก็จะจ้างชาวบ้านมาตัดยอดเพื่อนำไปปลูกขยายเพิ่มในพื้นที่อื่นๆต่อไปครับแต่ละคนจึงมีรายได้วันละไม่ต่ำกว่า เจ็ดร้อย บาทหรือว่าหากใครตัดเร็วนะครับก็จะได้มากเป็นพันบาทต่อวันก็มีครับ
โรยยอสิบบาทครับ
ร้อยสิบบาท
ครับ
อืมถึงวันหนึ่งได้สักกี่มัด
วันหนึ่งก็หกเจ็ดโรยครับถ้าคนทำเร็วก็เป็นตั้นครับ
อ๋อค่ะ ถึงนี้น้องมาจากไหนกันคะ
มา คนกับ
มาจากคนใช่ไหม
ครับ
นี่เป็นทีมกันเลยเหรอคะหรือว่าเป็นเป็นคนของเต่าเกเหรอคะ
เป็นทีมครับ อ่าครับ
อ๋อถึงนี่นี่นี่แล้วถึงตัวในส่วนของหัวมันนี้เขาเก็บได้ต่อเดือนอะคะ
สามเดือนถึงเก็บ
สั้น
ผลผลิตครับ
อ๋อค่ะแล้วถึงยอดนี่ตัดได้ในช่วงขี้เดือนนะคะ
อ่าเดือนครึ่งครับ
อืม
จากนั้นเมื่อนำยอดมันเทศไปปลูกในพื้นที่แปลงใหม่ครับก็จะได้ค่าปลูกอีกราคามัดละสิบบาทปลูกได้มากก็ได้เงินมากเมื่อปลูกมันเทศได้ประมาณสามเดือนครึ่งนะครับก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้จากนั้นก็นำไปส่งตลาดหัวอิฐที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งเป็นตลาดกลางผักแล้วก็ผลไม้จากทั่วประเทศแหล่งใหญ่ของภาคใต้เชียวครับ ชาวบ้านบอกว่าอาชีพนี้ทำให้พวกเขามีรายได้เป็นกอบเป็นกำนะครับดีกว่าการไปทำงานรับจ้างทั่วไปแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีพื้นที่ปลูกมันเทศประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ไร่เลยนะครับกระจายในหลายจุดของจังหวัดตรังยังต้องใช้แรงงานคอยเก็บยอดแล้วก็ปลูกมันเทศอีกเยอะเลยครับ งานใหญ่และเป็นงานการกุศลของที่อำเภอรามันจังหวัดยะลาพร้อมใจกันออกมาร่วมหว่านแหจับปลาหารายได้สมทบทุนให้กับโรงเรียนและก็มัสยิดในพื้นที่ครับ ใครถนัดจับปลาแบบไหนชำนาญอุปกรณ์อะไรก็ขนกันมาแล้วแต่เลยครับเพื่อมาจับปลาที่อ่างเก็บน้ำบ้านทำนบตำบลกาลออำเภอรามันจังหวัดยะลา ที่เปิดขายบัตรจับปลากันอีกครั้งในรอบแปดปีครับนี่เป็นงานการกุศลหารายได้บำรุงการศึกษาและก็ศาสนาในพื้นที่ กิจกรรมในครั้งนี้ครับกำนันตำบลกาลอผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบ้านทำนบสมาชิกอบตกาลอและก็คณะกรรมการหมู่บ้านร่วมกันจัดนะครับโดยเก็บค่าบริการคนละสามร้อยบาทต่อคนนะครับปลาที่มีในอ่างเก็บน้ำก็มีทั้งปลาบึกปลาสวายปลาตะเพียนปลาชะโดปลานิลปลาดุกซึ่งเซียนปลาแล้วก็ชาวบ้านแต่ละคนต่างก็ได้ปลากันกลับบ้านเยอะมากครับแล้วก็ขายให้กับชาวบ้านที่มา มารอขอซื้อด้วย นอกจากนี้ครับใครที่จับปลาได้ตัวใหญ่แต่ละชนิดนะครับทางคณะกรรมการก็จะมีของรางวัลมามอบให้อีกด้วยครับก็สร้างรอยยิ้มความสนุกสนานแล้วก็ถือเป็นกิจกรรมยามว่างที่คลายร้อนได้เป็นอย่างดีครับ ผู้ใหญ่บ้านบอกว่ารายได้จะนำไปสมทบทุนในการพัฒนารูปแบบการจัดการศึกษาของโรงเรียนตาดีกานะตอดุลอัตฟานที่บ้านทำนบส่งเสริมกิจกรรมทางศาสนาของมัสยิดดูรุนฮีดายในพื้นที่และก็กิจกรรมสาธารณประโยชน์อื่นๆด้วยครับ สำหรับอ่างเก็บน้ำบ้านทำนบเป็นแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรภายในหมู่บ้านแล้วก็เป็นแหล่งเพาะเลี้ยงพันธุ์ปลาหลายชนิดนะครับเพราะว่าปล่อยพันธุ์ปลาลงไปตลอดเวลาจึงไม่ต้องกลัวว่าปลาเนี่ยจะถูกจับจนหมดหรือว่าเสียทรัพยากรไปครับ ปลาที่จับได้ตัวโตๆทั้งนั้นเลยนะครับงานนี้มีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมารอซื้อปลากันถึงที่เลยก็ได้ปลาไปขายต่อเป็นการหมุนเวียนเศรษฐกิจในพื้นที่ด้วยครับทั้งหมดนี้ก็คือทุกทิศทั่วไทยครับคุณผู้ชมยังสามารถติดตามรับชมรายการทุกทิศทั่วไทยย้อนหลังได้ที่แฟนเพจของทุกทิศทั่วไทยครับแล้วก็ติดต่อกับทีมงานได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง ขึ้นหน้าจอตอนนี้ครับ และวันนี้ครับเราจะลากันไปด้วยภาพที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาเตรียมพัฒนาบ้านคลองทรายให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทั้งชมกระทิงวังน้ำเขียวแล้วก็โครงการสตรีทอาร์ตนะครับเพื่อส่งเสริมให้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวที่ยั่งยืนมาเที่ยวได้ทั้งปีเลยครับแล้วกลับมาพบกับทุกทิศทั่วไทยกันได้ใหม่รายการที่เราย่อเมืองไทยมาไว้ใกล้ๆคุณนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
วิถีแห่งธรรม